สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ แคทาลีนาตอนที่สิบนะครับ มาที่เมืองลิสบอน อ่ากัปตัน ฉะนั้นบอกว่า ไม่สำคัญเลย ที่เราจะยากที่จะหา ดูดูแถวแถวนี้ว่า จะเห็นชูเอาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เห็นเลย <laughs> เราพยายามหาวิธีอื่นไหมครับอืม อย่างเช่นอะไรล่ะแคทาลีน่าถาม ชานั้นก็บอกว่า คุณ น่าจะรู้ว่า estate ของฟันโกอยู่ที่เมืองลิสบอนใช่ไหมครับ ใครจะไม่รู้อย่างนั้นเออปัญหาอยู่ที่ว่า เราไม่มีโอกาส ที่จะ สู้กับเขาโดยตรงนะเออ อ่าฉัน เองก็คงจะไม่อย่างนั้นหรอก จากที่ว่าฉันได้ยินว่าครอบครัวฟอนฟอนโก้นี้สนับสนุนนักผจญภัยเออ ซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงก็คือชูเอาว่าทำไม เราไม่หาข้อมูลจากนักผจญภัย จาก ครอบครัวฟันโก้ล่ะ <laughs> อ่าแคทาลีน่าบอกว่า ผมหมายความว่าเราควรจะ สนใจที่จะหานักผจญภัยที่จะไปหาชูเอาว่าเขาอยู่ที่ไหนใช่ไหมล่ะอืม ฉะนั้นก็บอกว่า ผมคิดว่า เป็นอย่างไงนะ มันอาจจะเสี่ยงแต่ก็มีคุณค่าพอที่จะทำเออ แคทาลีน่าบอกว่า ฟังดูไม่เลวนะตกลง ตั้งแต่เราอยู่ที่ลิสบอนเนี่ยอย่างนั้น พยายามเข้า แล้วเรามาวางแผนกัน อืม อ่าไปที่โรงแรมครับแต่ผมมีสอง quest อ่าไปหา ฟอนโก estate เออไป ที่บ้านของชูเอาเลย <laughs> หารู้ไหมจะมาตามล่าลูกเขา <laughs> คารีน่าบอกว่าจำไว้นะ ฉันก็คือ อ่าเปลี่ยนชื่อเป็น มาร์คคิวเดเอเลโซจากสเปน ฉันเป็นนักสำรวจ <laughs> แม้ว่ามีความตายของ เออตั้งแต่มีความตายของ สามีฉันเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนภูมิหลังไหม งานอดิเรกของฉันก็กลายเป็นการหา นิวเทีย <laughs> น้ำตาใหม่ <laughs> หาอะไรสิ่งใหม่ๆ แน่นอน อ่าคุณผู้หญิงเออผมจะเป็นบอดี้การ์ด เพล่าก็จะช่วยเหลือคุณอย่างดีเลยเอออะไรนะ <laughs> เพล่าบอกคิดว่า คุณนั่นแหละเป็นบอดี้การ์ดฉันนั่น ฉันจะกลายเป็น butler เออเป็นคนรับใช้ <laughs> อ้าวบอดี้การ์ดเนี่ยจะมีคน คอยคนอารักขาก็จะมีกฎที่ค่อนข้างซับซ้อนเพียงพอสำหรับคุณนะ เออ มันก็เหมาะสมเป็นเป็นมงกุฎ <laughs> มีเกียรติยศเหมาะสมกับคุณแล้ว <laughs> ว่าอย่างนั้นเถอะ ฉันก็อยากจะเป็น butler นะ <laughs> ไอ้ติ๊งต้อง <laughs> ไอเดียด <laughs> ว่ากันอยู่ได้ <laughs> อย่างนั้นเข้ามาแล้ว เอาต้องระมัดระวังหน่อย เออ อ่า มาโคก็เป็น คนรับใช้ของครอบครัวฟันโก้ ยินดีต้อนรับครับ คุณก็เป็นนักผจญใหม่ใช่ไหมครับ อืม อ่า ดิฉันชื่อ มาคิวดีเอเรนโซจากสเปน ฉันเป็นนักผจญภัยค่ะ อืม แต่ได้ยินว่าครอบครัว นี้สนใจที่จะสำรวจนั่นเป็นความจริงใช่ไหมคะ อืม โอ้ ผมต้องขอโทษด้วยผม ไม่เคยรู้จักคุณมาเลยนะ เออ คุณผู้หญิง และถ้าคุณถูกต้องแล้ว ดุก เออ ก็เป็นเจ้าของคฤหาสน์นะครับ พ่อของชูเอา ก็ ก็จะเป็นผู้สนับสนุน ให้นักผจญภัยหน้าใหม่ด้วยครับ เออ เอเรน แคทเธอรีนาบอกว่า ฉันรู้แล้วค่ะ ด้วยความรู้ความสามารถของฉัน ชูฟองโก ก็เป็น ทายาทของครอบครัวนี้ใช่ไหมคะ อืม ฉันติดหนี้เขาค่ะ <laughs> เอาแอบอ้างเรื่องละ คุณจะสามารถบอกได้ไหมคะว่า ที่ไหนที่เขาไป เออ มาโคก็บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องของชูเอา ผมก็ไม่รู้นะครับ เออ เขาก็ มีจิตใจที่จะท่องเที่ยวอย่างอิสระ และได้เดินทางไปแล้ว ซึ่งสถานที่จะไป ที่จะเอาเขาตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เออ เออ คุณผู้หญิง ถ้าคุณมาถึงที่จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลย คุณบอกว่าคุณเป็นนักผจญภัยใช่ไหม อืม เอ่อ ฉันก็พยายามจะจัดให้เกิด การพบกับ ท่านชูเอาอย่างไรก็ตาม ถ้าเขากลับมา ก็คุณอาจจะช่วยพวกเราได้ไหมครับ อืม อะไรเหรอคะ อืม เรื่องอะไรเหรอ อ่า ดุกฟันโก้ เออ สนใจกับ อิลเอ่อ เกาะคริตเหรอตอนนี้เนี่ยเออ นะคริตเออคริตน่าเป็นหมู่เกาะตรงแถวกรีกนะครับ ใช่มันเป็นเกาะที่ มีความน่าสนใจแล้วก็ เป็นแสงเทียนแห่งอารยธรรม เออ civilization โบราณเลยเออแหล่งอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองสมัยโบราณเลย อ่ากรีกนะครับอืม อืมแม้ว่า ดุกจะได้ ค้นหาอะไรเกี่ยวกับมันแล้ว เขาก็ต้องการสำรวจมันอีกเออ แต่ว่า เราก็ยังไม่สามารถจะเออ ดูแล การสำรวจได้อย่างดีนะครับ อ่าฉันรู้แล้วค่ะดังนั้นคุณก็อยากให้เราไปดู เกาะนั่นใช่ไหมคะอืม ถูกต้อง คุณจะลองดูไหมล่ะครับอืม อ่า ง่ายเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเลย <laughs> เราสามารถไปได้และตรวจสอบมันได้ตอนนี้เลยค่ะเออ ขอบคุณหวังว่าโชคจะอยู่เข้าข้างคุณอืม เออพอเวลา <laughs> แทนที่จะมาหา เรื่องราวของชูเอาก็ได้เป็นงานสำรวจไปละ เออ ใครจะรู้ว่าที่เราจะดูแล quest ได้รับ quest จาก ฟอนโก้แทนเนี่ย <laughs> คาตาลีน่าบอกว่า ฉันก็หวังว่าจะได้ เจอแต่ก็น่าอายเหมือนกันที่ไม่มีโอกาสได้เจอชูเอา เอาละ งั้นเราไป ที่คีตาไอซ์แลนด์เกาะคีตนะครับ โอเค ไปสำรวจ อ่าโอเคเราต้อง ไปตามแผนที่นะครับ เราออกจากเมืองลิสบอนไปตาม หมายหมุดนะครับดูซิว่าไปสำรวจถึงไหน ตึ๊ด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 โอเค ก็ตรงแถวเมืองแคนเดียนะครับ ไปถึงแล้วก็เข้าฉากสำรวจนะครับ ครับเราใกล้ถึงหมายหมุด เมืองแคนเดีย ลงมาด้านล่างของ เอเธนนะครับประเทศกรีก ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ อ่าชานันบอกว่ากัปตันเรามาถึงเกาะแล้วเราไปตรวจสอบดูกันครับ เอาครับเราก็ไปใช้การสำรวจดินแดนนะครับ ใช้ถุงนอน ทำการสำรวจ ไม่ต้อง ใช้ไอเทมอะไรหรอกน่าจะเจออยู่แล้ว ถุงนอนระดับดี อ่าเร่งความเร็วหน่อย เออ โชะเชะโชะเชะเรียบร้อยจัดการโจรสลัดได้ เชะโชะเชะ นี่ ผมถือตะลุมพุ <laughs> อันเบลเลอร์เลยเอา ทุบทุบทุบ <laughs> จัดการมะปาขุดของเจอหมดเลย อืม อืม สำรวจแผนที่ก็โอเคครบหมด ครับผมมาไม่ให้ดู รูปปั้นเทพอะโฟไดท์นะครับที่ พอดีช่วงที่ผมค้นพบ ใน quest ของคาทาลีนาช่วงนั้นเกมมันเกิดหลุดออกมาเลย <laughs> ก็ เลยไม่ได้เห็นภาพแต่ผมก็มาให้ดูภาพนะครับ เทพอะโฟไดท์ สวยงามมากเลยนะครับ ถ้ามีรายละเอียดยังไงผมอาจจะมาทำเป็น ความรู้จาก quest ต่างหากนะครับเป็นเทพแห่งความงามและความรักเทพอะโฟไดท์นะครับ อ๋อเราเจอ รูปปั้น แต่ว่าตอนที่จะโชว์เกมมาหลุดเลยครับ <laughs> เลยอดดูภาพโชว์ขึ้นมา <laughs> แต่เราเจอรูปปั้นไปละรูปปั้นเอ่ออะโฟไดท์ที่เป็นเทพ เอ่อแห่งความรักของกรีกนะครับซึ่งถ้าในโรมันก็คือเทพวีนัสนะครับ รูปปั้นนี่สวยงามมากเลย ต้องเป็นเรื่อง เพล่าก็บอกว่าเราพบ ชิ้นส่วนของรูปปั้น ซึ่งมันน่าจะเป็นตามความเชื่อนะอืม มันไม่เลวเลยที่ในดินแดนแห่งนี้จะมีของอย่างนี้อยู่อืม คาตาลีน่าบอกว่าเอาละเราก็ได้สนุกกันละอย่างนั้นเรากลับไปหา ฟอนโกเอสเตทกัน ครับเดินทางไปที่ ฟอนโกเอสเตทที่เมืองลิสบอนครับ เมืองลิสบอนไปที่ estate ฟานโกครับ อ่ามาโคว่าไง โอ้คุณผู้หญิงคุณค้นพบรูปปั้นเลยครับ เอามันง่ายเลยค่ะ <laughs> แคทลีน่า แล้วคุณได้เจอชูเอาหรือยังคะอืม มาโคบอกว่า เอ่อ อยากให้ผมจะถามคำถามสักนิดนึงกับคุณนะครับ คุณรู้จัก นายน้อยชูเอาหรือเปล่าฮะ <laughs> เออใช่ค่ะ มีอะไรหรือคะอืม อ่า เท่าที่ผมรู้ที่คุณหมายถึง นายน้อยชูเอาก็เป็น ชายที่ใจดีเลยนะครับ เออ พวกเรา ได้ คอนแทคกับคุณ เมื่อคุณอยู่ที่นี่ ทำไม คุณไม่ คอนแทคกับเรา ต่อแล้วครับ <laughs> คอนแทคคืออะไรหรือคะเออ อ่า งั้นคุณจะต้องบอกเราว่าคุณค้นพบอะไร พวกเราก็จะ สนับสนุน การสิ่งที่คุณได้ค้นพบมานะครับ อืม อย่างนั้นเลยคะ ฉันคิด เกี่ยวกับมัน อยู่เหมือนกันค่ะ เออ ขอบคุณ แล้วเจอกับคุณบ่อยครั้งนะครับ คุณผู้หญิง <laughs> เราไปรายงานแล้ว อยากจะให้คือใน เอสเตทต่างๆ ก็จะให้รับ ของที่เราไปสำรวจมาได้นะครับ เออ ก็จะได้เป็นชื่อเสียงด้านผจญภัยขึ้นมา เพลล่าก็บอกว่ากัปตัน คุณคงจะไม่ คอนแทคกับครอบครัวฟอนโก้ใช่ไหมครับ <laughs> เออ แม้ว่าถ้าเราได้ sign contract เออ ได้ลงนามที่จะ ส่ง ของ ที่เราสำรวจเจอ แต่เราก็คงจะได้พูดคุยเกี่ยวกับ ความเป็นไปของศัตรูด้วยนะ <laughs> พวกเขาก็คงจะ ยินดีด้วยที่จะให้ของเรา นั้นถ้า เขาค้นพบ ความจริง อืม เออ มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะ ชานันบอก คุณจะสามารถ คอนแทคได้ตราบนานเท่านานที่เขาไม่ได้สังเกต ว่าเราเป็นใคร อืม แคทเธอรีนาบอกว่า เออ ฉันคิดว่า มันก็คงจะใช้ได้เลยนะ อืม โอเค เรา ไปต่อเมือง กีคองนะครับ ด้านตอนเหนือ